สวัสดีชาวยูทูบเบอร์และก็ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Talking TV และนี่ก็คือ ยี่สิบห้า อันดับเกมมือถือเอาชีวิตรอดที่ดีที่สุดในปีนี้กันนะครับ ซึ่งใครที่กำลังมองหาเกมเล่นหรือว่ากำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดก็สามารถมาดูเกมในคลิปนี้ได้นะ รับรองเลยนะครับว่าเกมในคลิปนี้น่าเล่นทุกเกมแน่นอนนะครับ ซึ่งเกมในคลิปนี้มันก็จะมีทั้งเกมเก่าและเกมใหม่ปนกันไปนะ และส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอเค และส่วนจะมีเกมไหนกันบ้างนะเราไปดูกันเลยครับ มาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับ Antarctica 88 สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดสยองขวัญก็นี่เลย ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ให้เราเอาชีวิตรอดในพื้นที่รกร้างที่เต็มไปด้วยหิมะหรือว่าน้ำแข็งนั่นเองนะ และมันก็จะมีพวกสัตว์ประหลาดหรือว่าพวกเอเลี่ยนอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้มันก็จะให้อารมณ์คล้ายกับหนังเรื่อง The Thing เลยนะ โดยภายในเกมนี้คุณก็จะต้องคอยตามหาพวกสิ่งของต่างๆ และก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดจากพวกสัตว์ประหลาดต่างๆไปด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่สนุกและก็ค่อนข้างท้าทายมากๆเลยนะ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่สามารถเล่นออฟไลน์ได้นะครับ และก็เป็นเกมที่ไม่กินสเปคมือถือเลยนะ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ เกมอันดับที่ ยี่สิบสี่ Dawnlands เกมแนวเอาชีวิตรอดผจญภัยสไตล์อนิเมะที่มาพร้อมกับระบบภาษาไทย ซึ่งใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆเลยนะครับ โดยตอนเริ่มเกมมาเกมนี้มันก็จะมีการสอนเราด้วยนะ ว่าทำยังไงหรือว่าเล่นแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดสไตล์อนิเมะก็สามารถลองดูเกมนี้กันได้นะครับ โดยภายในเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดและก็ผจญภัยในสถานที่ต่างๆนะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ากราฟิกหรือว่าระบบการเล่นต่างๆภายในเกมนี้มันทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ และเกมนี้คุณก็สามารถเล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งโหมดผู้เล่นคนเดียวและก็โหมดผู้เล่นหลายคนนะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นสนุกและก็มันมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ เกมอันดับที่ ยี่สิบสาม Ocean Is Home เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ออกมาค่อนข้างนานมากๆเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเกมนี้ก็น่าจะออกมาได้สักประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งล่าสุดเกมนี้ก็ถือว่าพัฒนาไปไกลมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟิกต่างๆ หรือว่าระบบการเล่นภายในเกมนะครับ โดยภายในเกมนี้คุณก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดในแต่ละวันนะ และภายในเกมนี้มันก็จะมีพวกสถานที่ต่างๆ ที่รอคอยให้คุณไปสำรวจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกห้องลับอะไรแบบนี้นะ และภายในเกมนี้คุณก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้ไปด้วยนะครับ และภายในเกมนี้คุณก็สามารถ craft ของสร้างบ้านต่างๆได้นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่ไม่กินสเปคมือถือและก็เป็นเกมที่กินความจำน้อยมากๆเลยนะครับ ซึ่งใครที่มีมือถือสเปคต่ำก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆเลยนะ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ เกมอันดับที่ ยี่สิบสอง Box Head Zombies Must Die เกมนี้ก็เป็นเกมแนวแอคชั่นเอาชีวิตรอดสไตล์แบบ roguelite โดยภายในเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้นะครับ และภายในเกมนี้คุณก็จะได้เจอกับเหล่าซอมบี้มากมายเลยนะ ซึ่งซอมบี้ภายในเกมนี้มันก็มีหลายชนิดมากๆเลยนะครับ และซอมบี้บอสภายในเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโหดมากๆเลยนะ คือ เอ็น พี ซี หรือว่าซอมบี้ภายในเกมนี้มันก็ค่อนข้างฉลาดเลยนะครับ ซึ่งคุณก็จะต้องใช้จังหวะหรือว่าไหวพริบในการเอาชนะพวกซอมบี้นะครับ แล้วเวลาที่คุณเอาชนะพวกซอมบี้เสร็จแล้วมันก็จะมีความสามารถให้เราอัปเกรดด้วยนะครับ ซึ่งคุณก็สามารถอัปเกรดความสามารถของตัวเองได้ด้วยนะ และนอกจากนั้นภายในเกมนี้คุณก็สามารถ craft พวกสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกอาวุธต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวกขวานอะไรแบบนี้นะ และมันก็จะมีการปลดล็อก skill อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นสนุกและก็มันมากๆเลยนะ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้บอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดครับ เกมอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด Westland Survival สำหรับใครที่เบื่อเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบเดิมๆผมก็ขอแนะนำเกมนี้เลย ซึ่งธีมหลักของเกมนี้มันก็จะเป็นยุคคาวบอยนะครับ และภายในเกมนี้คุณก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดในยุคคาวบอยนะ และภายในเกมนี้คุณก็จะได้เจอกับทั้งคนที่เป็นมิตรกับคุณและก็ไม่เป็นมิตรกับคุณนะครับ ซึ่งภายในเกมนี้คุณก็สามารถ craft ของและก็สร้างบ้านได้ด้วยนะ และเกมนี้มันก็จะมีพวกระบบการปลูกผักต่างๆด้วยนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้เป็นหนึ่งเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ค่อนข้างครบเครื่องมากๆเลยนะ และส่วนด้านภาพหรือว่ากราฟิกภายในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะ ซึ่งมันก็ดู smooth และก็ลื่นไหลมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดในยุคคาวบอยแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ ยี่สิบ Dead Wasteland เกมนี้ก็เป็นเกมแนวแอคชั่นเอาชีวิตรอดที่ให้เราเอาชีวิตรอดจากพวกผีดิบและก็พวกซอมบี้ต่างๆนะครับ ซึ่งซอมบี้หรือว่าผีดิบภายในเกมนี้ก็มีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ แต่เกมนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ซอมบี้อย่างเดียวนะครับ มันก็จะมีภัยอันตรายอย่างอื่นอย่างเช่นพวกคนด้วยกันเองหรือว่าพวกสัตว์ร้ายต่างๆนะครับ ซึ่งคุณก็จะต้องระวังตัวให้ดีนะ เพราะว่ามันจะคอยทำร้ายคุณตลอดเวลาเลยนะครับ และภายในเกมนี้มันก็จะมีพวก map ต่างๆให้เราสำรวจกันด้วยนะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า map ภายในเกมนี้มันก็ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะ และเกมนี้มันก็จะมีพวกอาวุธต่างๆให้คุณได้เลือกใช้กันมากมายเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวแอคชั่นเอาชีวิตรอดที่เล่นสนุกแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ สิบเก้า Survivalcraft ทู สำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบ hardcore หรือว่าเกมที่มีความคล้ายกับเกม Minecraft ก็นี่เลย ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราเอาชีวิตรอดจากพวกสัตว์ร้ายต่างๆนะครับ แต่เกมนี้มันก็ไม่ได้มีแค่สัตว์ร้ายอย่างเดียวนะครับ มันก็จะมีพวกอันตรายต่างๆ อย่างเช่นพวกความหนาวความหิวอะไรแบบนี้นะ และมันก็จะมีพวกอาหารเป็นพิษ แล้วก็มีความหนาวอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งคุณก็จะต้องดูแลตัวเองและก็จะต้องระวังตัวให้ดีนะ และภายในเกมนี้คุณก็สามารถสร้างบ้านและก็ craft ของและก็ craft อาวุธต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นพวกปืนพวกธนูเอาไว้ต่อสู้กับพวกสัตว์ร้ายอะไรแบบนี้นะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เล่นยากและก็ท้าทายมากๆเลยนะครับ รับรองว่าถูกใจสาย hardcore แน่นอนนะ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ เกมอันดับที่ สิบแปด Survival on Raft สำหรับใครที่เบื่อเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบเดิมๆก็นี่เลย ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราเอาชีวิตรอดบนแพกลางทะเลนะครับ และมันก็จะมีพวกฉลามต่างๆมาคอยทำลายแพของเรานะ และภายในเกมนี้คุณก็สามารถสร้างแพสร้างบ้านและก็สร้างอาวุธต่างๆได้นะครับ และก็เอาไปต่อสู้กับพวกฉลามอะไรแบบนี้นะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะครับ แต่เกมนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ทะเลอย่างเดียวนะครับ มันก็จะมีพวกเกาะต่างๆให้เราไปสำรวจกันด้วยนะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้มันมีอะไรค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ และภายในเกมนี้คุณก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ เผื่อใครที่เหงาๆหรือว่าเล่นคนเดียวแล้วเบื่อก็สามารถไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเวลาเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะครับ คือช่วยกันหาอาหารหรือว่าสร้างแพอะไรแบบนี้นะครับ คือมันจะเป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆเลยนะ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ เกมอันดับที่ สิบเจ็ด Mimicry เกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมแนวเอาชีวิตรอดที่น่าเล่นมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับ โดยภายในเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดนะ ซึ่งรูปแบบการเล่นของเกมนี้มันก็จะแบ่งเป็นสองฝ่าย ระหว่างฝ่ายผู้รอดชีวิตและก็ฝ่ายสัตว์ประหลาดนะครับ ซึ่งฝ่ายสัตว์ประหลาดภายในเกมนี้ก็สามารถแปลงร่างเป็นผู้รอดชีวิตได้ด้วยนะ ซึ่งใครที่เล่นเป็นผู้รอดชีวิตก็จะต้องระวังตัวให้ดีนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่าเพื่อนที่มากับเราเนี่ยเขาเป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่สนุกและก็ท้าทายมากๆเลยนะ และภายในเกมนี้คุณก็สามารถเปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ค่อนข้างครบเครื่องและก็ลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้บอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดครับ เกมอันดับที่ สิบหก Sailor's Odyssey เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่พัฒนาโดย Unreal Engine ไฟว์ นะครับ ซึ่งภาพหรือว่ากราฟิกภายในเกมนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสวยสดงดงามมากๆเลยนะ โดยภายในเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดจากผีโครงกระดูกนะครับ และภายในเกมนี้คุณก็จะได้เจอกับสัตว์ที่เป็นมิตรกับเราและก็ไม่เป็นมิตรกับเรานะ และภายในเกมนี้คุณก็สามารถปลูกผักปลูกพืชต่างๆได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมแนวเอาชีวิตรอดที่น่าเล่นมากๆเลยนะ โดยภายในเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกแมปต่างๆให้เราสำรวจกันด้วยนะครับ ซึ่งใครที่มีมือถือสเปคต่ำผมก็ไม่แนะนำให้เล่นเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้กระตุกหรือว่าแหลกได้นั่นเองนะ อันนี้ผมก็เตือนแล้วนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้บอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดครับ เกมอันดับที่ สิบห้า Hide and Seek ทู สำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนวฆาตกรหรือว่าเกมที่มีความคล้ายกับเกม Identity V ก็นี่เลย ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราเอาชีวิตรอดจากฆาตกรนะครับ โดยภายในเกมนี้มันก็จะแบ่งเป็นสองฝ่าย ระหว่างฝ่ายฆาตกรและก็ฝ่ายผู้รอดชีวิตนะครับ ซึ่งฝ่ายฆาตกรก็จะต้องคอยตามหาผู้รอดชีวิตนะ ว่าซ่อนตรงไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับ และก็จะต้องคอยขัดขวางผู้รอดชีวิตนะครับ ไม่ให้หนีได้อะไรแบบนี้นะ และก็จะต้องกำจัดผู้รอดชีวิตให้หมดนะครับ ส่วนฝ่ายผู้รอดชีวิตก็จะต้องคอยซ่อนตัวจากฆาตกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อนตามโรงเรียนหรือว่าตู้ต่างๆนะครับ และก็จะต้องหาทางออกไปจากโรงเรียนแห่งนี้ให้ได้นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกมากๆเลยนะ และส่วนในด้านภาพภายในเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่มีกินสเปคมือถือเลยนะ ซึ่งใครที่มีมือถือสเปคต่ำก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้บอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดครับ เกมอันดับที่ สิบสี่ Dead Blood เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดมาใหม่ที่ต้องบอกเลยนะครับว่าน่าเล่นมากๆเลยนะ โดยภายในเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดจากพวกผีดิบและก็พวกซอมบี้ต่างๆนะครับ และภายในเกมนี้คุณก็สามารถ craft ของสร้างบ้านต่างๆได้นะ และภายในเกมนี้คุณก็สามารถสำรวจพวก map ต่างๆได้นะครับ ซึ่งภายใน map มันก็จะมีพวกซอมบี้เต็มไปหมดเลยนะ และคุณก็สามารถฟาร์มของหรือว่าหาของตามพวก map ต่างๆได้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เป็นหนึ่งเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ค่อนข้างครบเครื่องมากๆเลยนะ และส่วนทางด้านฉาก cutscene ต่างๆภายในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีความท้าทายแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ สิบสาม Delivery from the Pain เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ออกมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ แต่เรื่องของความสนุกเกมนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสนุกจริงๆนะ โดยภายในเกมนี้ก็จะให้เราสวมบทบาทเป็นผู้รอดชีวิตนะครับ และภายในเกมนี้คุณก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดในเมืองร้างหรือว่าในโลกที่ล่มสลายไปแล้วนั่นเองนะ ซึ่งมันก็จะเต็มไปด้วยพวกผีดิบซอมบี้ต่างๆนะครับ และภายในเกมนี้คุณก็จะต้องคอยตามหาพวกสิ่งของต่างๆ อย่างเช่นพวกเมืองร้างหรือว่าพวกตามแบบพวกห้องอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีพวกซอมบี้อยู่ด้วยนะ ซึ่งคุณก็จะต้องระวังตัวให้ดีนะครับ และภายในเกมนี้คุณก็จะไม่ได้อยู่คนเดียวนะ คุณก็จะมีเพื่อนด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนของเราก็คือ เอ็น พี ซี นั่นเองนะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่ค่อนข้างเล่นสนุกและก็เป็นเกมที่เล่นเพลินมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้บอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดครับ เกมอันดับที่ สิบสอง Lost Future สำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดภาพสวยก็นี่เลย ซึ่งภาพหรือว่ากราฟิกภายในเกมนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสวยมากๆเลยนะ คือเขาทำออกมาดีจริงนะครับ รวมไปถึงพวกรายละเอียดต่างๆ โดยภายในเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดในโลกที่ล่มสลายไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะเต็มไปด้วยพวกซอมบี้และก็ภัยอันตรายต่างๆนะครับ ซึ่งคุณก็จะต้องระวังตัวให้ดีนะ โดยภายในเกมนี้คุณก็จะต้องต่อสู้และก็เอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้นะครับ ซึ่งซอมบี้ภายในเกมนี้มันก็จะมีทั้งซอมบี้แบบธรรมดาและก็ซอมบี้บอสนะครับ และภายในเกมนี้คุณก็สามารถ craft ของสร้างบ้านต่างๆได้นะครับ คือรายละเอียดภายในเกมนี้มันก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ และที่สำคัญเกมนี้เป็นเกมที่ไม่ต้องเติมก็สามารถเทพได้นะครับ ซึ่งใครที่เป็นสายฟรีก็สามารถอยู่ได้นะ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นได้ยาวๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ เกมอันดับที่ สิบเอ็ด Survival Legends เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ผมอยากแนะนำเลยนะครับ ซึ่งรูปแบบการเล่นภายในเกมนี้มันก็จะเป็นรูปแบบ สามวีสาม คือมันจะมีการแบ่งเป็นสองฝ่าย ระหว่างฝ่ายเราและก็ฝั่งผู้รอดชีวิตคนอื่นนะครับ โดยภายในเกมนี้คุณก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดจากผู้เล่นคนอื่น และก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้ด้วยนะ ซึ่งในช่วงเวลากลางวันคุณก็สามารถฟาร์มของหรือว่าหาของอาวุธปืนต่างๆได้นะครับ แต่ในช่วงเวลากลางคืนคุณก็จะต้องป้องกันตัวเองจากพวกผู้เล่นคนอื่นหรือว่าพวกซอมบี้อะไรแบบนี้นะ และในช่วงเวลากลางคืนซอมบี้ภายในเกมนี้มันก็จะโหดเป็นพิเศษ ซึ่งคุณก็จะต้องระวังตัวให้ดีนะครับ รวมไปถึงพวกกระสุนต่างๆภายในเกมนี้มันก็มีจำกัดนะ ซึ่งคุณก็จะต้องบริหารทรัพยากรให้ดีนะครับ เรียกได้ว่าเกมนี้เป็นหนึ่งเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เล่นสนุกและก็ค่อนข้างท้าทายมากๆเลยนะ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ เกมอันดับที่ สิบ DYSMANTLE เกมนี้ก็เป็นเกมที่เคยบน พี ซี มาก่อน และตอนนี้ก็มาอยู่บนมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยภายในเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยพวกซอมบี้ต่างๆนะ ซึ่งซอมบี้ภายในเกมนี้ก็มีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ โดยภายในเกมนี้คุณก็สามารถฟาร์มของหรือว่าหาของมาอัปเกรดพวกอาวุธต่างๆ หรือว่าสิ่งของที่คุณมีอยู่ได้นะครับ และเกมนี้มันก็จะมีระบบสายอาชีพด้วยนะ และนอกจากนั้นภายในเกมนี้มันก็จะมีพวกการตกปลาต่างๆด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีอะไรค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้บอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดครับ เกมอันดับที่ เก้า LifeAfter เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบมุมมองบุคคลที่ สาม นะครับ โดยภายในเกมนี้มันก็จะมีตัวละครให้คุณได้เลือกใช้กันนะ ซึ่งมันก็จะมีทั้งตัวละครที่เป็นมนุษย์ธรรมดา และก็ตัวละครที่มีพลังของซอมบี้ด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ออกมาค่อนข้างนานมากๆเลยนะ โดยภายในเกมนี้มันก็จะมีพวกเนื้อเรื่องหรือว่าฉาก cutscene ต่างๆให้เราได้ดูกันด้วยนะครับ และภายในเกมนี้คุณก็สามารถเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนะ ซึ่งใครที่มีเพื่อนก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นเกมนี้กันได้นะครับ คือแบบสร้างตี้แล้วก็เอาไปต่อสู้กับบอสอะไรแบบนี้นะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ เกมอันดับที่ แปด This War of Mine เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากสงครามกลางเมืองนะครับ โดยเรื่องราวภายในเกมนี้มันก็จะกล่าวถึงสงครามกลางเมืองนะ ซึ่งมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนล้มตายนะครับ หรือว่ากลายเป็นโจร หรือว่าอดอยากเพราะสงครามนะครับ โดยภายในเกมนี้คุณก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดจากคนด้วยกันเอง และก็พวกความหิวต่างๆนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าความกดดันภายในเกมนี้มันกดดันสูงมากๆเลยนะ และในบางฉากภายในเกมนี้มันก็ทำให้เราจิตตกได้เลยนะครับ และก็รู้สึกเศร้าอะไรแบบนี้นะ โดยภายในเกมนี้คุณก็จะต้องคอยฟาร์มพวกของตามเมืองร้างต่างๆนะครับ และก็จะต้องคอยต่อสู้และก็แย่งชิงอาหารอะไรแบบนี้นะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดจากสงครามแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ เจ็ด Ark Survival Evolved เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่จะพาเราไปอยู่ในยุคไดโนเสาร์นะครับ โดยภายในเกมนี้คุณก็สามารถจับไดโนเสาร์มาเลี้ยงหรือว่าเอามาเป็นเพื่อนได้นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นแก้เหงาหรือว่าเล่นแก้เครียดได้ดีมากๆเลยนะ โดยภายในเกมนี้คุณก็จะได้เจอกับผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับ และภายในเกมนี้คุณก็จะต้องคอยตามหาพวกทรัพยากรต่างๆ เอามา craft ของสร้างบ้านหรือว่า craft อาวุธอะไรแบบนี้นะครับ และก็เอาชีวิตรอดในโลกไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่ควรค่าแก่การโหลดมาเล่นมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ เกมอันดับที่ หก Kingdom The Blood เกมนี้ก็เป็นเกมแนวแอคชั่นเอาชีวิตรอดที่เราต่อสู้กับพวกซอมบี้และก็พวกคนด้วยกันเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่สร้างมาจากซีรีส์เรื่อง Kingdom นะ ซึ่งใครที่ยังไม่เคยดูผมก็แนะนำให้ไปดูเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เรารู้เรื่องราวของตัวละครหรือว่าเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้นะ โดยภายในเกมนี้มันก็จะมีพวกการปลดล็อก skill ต่างๆด้วยนะครับ ซึ่ง skill ภายในเกมนี้ก็ถือว่ามีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งภาพภายในเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าเอฟเฟกต์เลือดต่างๆหรือว่าเอฟเฟกต์ skill เนี่ยมาเต็มแน่นอนนะครับ เกมอันดับที่ ห้า Into the Dead Tree เกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมแนวแอคชั่นเอาชีวิตรอดที่ต้องบอกเลยนะครับว่ามาแรงมากๆเกมหนึ่งเลยนะ ซึ่งเกมนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ สอง ภาคนะครับ ซึ่งล่าสุดเกมนี้ก็ปล่อย teaser ภาค สาม ให้ดูกันแล้วนะครับ ซึ่งจากที่เราดู teaser เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ถ้าเกมนี้มาอัปเดตเมื่อไหร่หรือว่ามีข่าวอะไรผมก็จะมาบอกอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ เกมอันดับที่ สี่ Submerse เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่กล่าวถึงเรื่องราวของสองพี่น้องที่จะต้องคอยเอาชีวิตรอดในเมืองร้างที่เต็มไปด้วยน้ำทะเลนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่มีอิสระค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ คือเราสามารถทำอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปีนป่ายต่างๆ หรือว่าการสำรวจพวก map ต่างๆนะครับ หรือว่าการสำรวจพวกทะเลอะไรแบบนี้นะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าพวกฉากต่างๆ หรือว่าทะเลภายในเกมนี้มันทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะ ซึ่งรายละเอียดยิบย่อยต่างๆภายในเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ และเกมนี้มันก็จะมีพวกสถานที่ต่างๆ ที่รอให้เราไปสำรวจนะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่คุณควรโหลดมาเล่นนะครับ เกมอันดับที่ สาม Radiation Island เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ออกมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ แต่บอกเลยนะครับว่ากราฟิกหรือว่าภาพภายในเกมนี้เนี่ยมันสวยแบบสุดๆเลยนะ โดยภายในเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดบนเกาะลึกลับแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็จะเต็มไปด้วยภัยอันตรายมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกัมมันตรังสีพวกสัตว์ร้ายหรือว่าพวกซอมบี้ต่างๆนะครับ ซึ่งภารกิจของเราภายในเกมนี้ก็คือการปิดเสานั่นเองนะ ถ้าคุณปิดเสาครบคุณก็จะจบเกมนี้ได้นั่นเองนะครับ และภายในเกมนี้มันก็มีอะไรให้เราทำเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจ map ต่างๆนะครับ และในระหว่างที่คุณกำลังสำรวจคุณก็จะได้เจอกับเหล่าซอมบี้มากมายเลยนะครับ รวมไปถึงพวกสัตว์ร้ายต่างๆนะ โดยภายในเกมนี้คุณก็สามารถ craft ของสร้างบ้านต่างๆได้นะครับ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นสนุกและก็เป็นเกมที่เล่นได้ยาวๆเลยนะ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ เกมอันดับที่ สอง Arena Breakout เกมนี้ก็เป็นเกมแนวแอคชั่นเอาชีวิตรอดที่มาแรงที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ ซึ่งภาพหรือว่ากราฟิกภายในเกมนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจัดเต็มแน่นอนนะ ซึ่งเกมนี้ก็มาพร้อมกับระบบภาษาไทยนะครับ โดยภายในเกมนี้ก็จะให้เรายิงต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่น และคุณก็จะต้องคอยขโมยพวกของต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกของมีค่าหรือว่าอาวุธปืน แต่ถ้าคุณรอดไปได้เนี่ยคุณก็สามารถเอาของไปขายได้นะครับ แต่ถ้าคุณตายของทุกอย่างมันก็จะหายหมดเลยนะ และคุณก็จะต้องเริ่มใหม่นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ค่อนข้างท้าทายมากๆเลยนะ ยิ่งถ้าคุณเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สนุกและก็ท้าทายมากกว่าเดิมนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้นะครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของเรานะครับ Alien Isolation เกมนี้ก็เป็นเกมที่เคยอยู่บน พี ซี มาก่อน และตอนนี้ก็มาอยู่บนมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยภายในเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดจากเหล่าเอเลี่ยน ซึ่งเอเลี่ยนภายในเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโหดและก็ฉลาดมากๆเลยนะครับ คือมันจะโผล่มาตอนไหนก็ได้นะครับ บางทีเราก็ไม่รู้ตัวนะ แบบมันโผล่มาข้างหลังอะไรแบบนี้นะครับ บางทีเราก็รู้สึกตกใจนะ ซึ่งเกมนี้มันก็ไม่ได้มีแค่เอเลี่ยนอย่างเดียวนะครับ มันก็จะมีพวก Android หรือว่าพวกหุ่นยนต์ต่างๆที่มาคอยทำร้ายเรานะครับ ซึ่งคุณก็จะต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้นะ และเกมนี้มันก็จะมีพวกเนื้อเรื่องต่างๆ หรือว่าพวกฉาก cutscene ให้เราได้ดูกันด้วยนะครับ ซึ่งในเรื่องภายในเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างน่าติดตามมากๆเลยนะ และส่วนในด้านกราฟิกหรือว่าภาพภายในเกมนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสวยสดงดงามและก็อลังการมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบ hardcore แบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ยี่สิบห้า อันดับเกมมือถือเอาชีวิตรอดที่ดีที่สุดในปีนี้กันนะครับ ซึ่งใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่าจะอันดับเกมอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบคอมเมนต์เองนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.
If the kingdom is over.